กัดมามีทำไมเนี่ย อ้าว ขี้แตก เช้านี้นะคะ แนทกับพี่เป๊กก็จะเริ่มลงมือ อาบน้ำให้ลูกครั้งแรก หลังจากที่เมื่อวานไปเรียนมาแล้วทำได้แล้วเนาะพี่เป๊ก นี่พี่เป๊กทำได้แล้วแต่ว่า แนทอะยังทำไม่เป็นเลย จะตั้งใจทำ เรม่าอย่ากลัวมามีนะเมื่อวานพอบอกเรม่าว่าแนทจะอาบน้ำให้เรม่า ตาเหลือกใส่ เราไปดูกัน มาพ่อจ๋าแม่จ๋ามาแล้ว เรม่าบอกว่าน้ำนมเยอะจังเลยแม่น้ำหนักเรม่าขึ้นจะ1 โลแล้ว มาแล้วค่ะ มาอาบน้ำเรม่า
ลบเลิฟ 30348
ใช่ปะเนี่ยใช่เรม่าปะเนี่ย
ดูครับ ดูจมูกอย่างเดียวครับตอนนี้
จ้ะแม่ดูคนเอา
ถ้าจมูกโด่งก็ใช่เลย
อ๋อได้กินแม่แล้วอยากกินนมหนาว อยากกินนมหนาวดูดิเขาอยากกินนมเลยดู
ออกตัวเก็บมือก่อนนะคะก่อนสระผม ช้อนคอมาโอ้ที่ลงน้ำเลยนะคะ น้ำทิ้งนะคะ
อย่าให้เข้าตานะ
ชมพูนิดนึง
หอมเลย
ระวังโดนตานะคะ
ค่ะจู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 
ที่เติมน้ำ
จูจูจู
อันนี้ เปียกแล้วฟอกสบู่ได้เลยท่านี้เด็กจะชอบอันนี้แค่เอียงนิดนึงโอเค
เอ้ย
ได้ละ พอเสร็จแล้วก็ล้างได้เลยนะคะ
โอ้ยสบายจังเลยค่ะ
ขึ้นมาเลย
เสร็จแล้วนะ ตัวหอมเลยนะ เช็ดตัวก่อนนะ
ขึ้นแล้วนะชิดหนูน้องก็หนาว
ให้ทำแบบนี้แบบ
มองอะไร มองอะไรครับ
อ่ะแห้งแล้ว
โอเคนะครับแม่เช็ดตาผมเลยครับ
เช็ดตา
บีบพร้อมกันเลยค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็บีบน้ำทิ้ง
ตรงนี้ที่ตาหน่อยค่ะตาที่จะ
พอแล้วค่ะทีเดียวค่ะ เช็ดจมูกทิ้งได้เลยค่ะ
ทิ้งนะ เช็ดจมูก
เหม็นเมาเห็นจมูกยังไง
คราวนี้ เช็ด
ปัดออกมาปัดออกมา
อาโอเสร็จแล้ว
แม่เอามือนิ้วโป้งกดค้างลงก่อนเราจะได้เช็ดง่ายๆ
กดค้างลูก คือเช็ดเหงือกเหรอฮะ
ทั้งช่องปากเลยค่ะบนลิ้นเพดานปากกระพุ้งแก้มเหงือกบนเหงือกล่างเอาให้หมดเลยค่ะ
ลิ้นนะลิ้น
กัดมามีทำไมเนี่ยอ้าวขี้แตก อุ้ย
ไม่เป็นไรแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาข้างบนก่อน
โอเคเสร็จแล้วค่ะ
จะแกะออกได้เลย ทีนี้เราก็สะดือนะคะ
สะดือ
จ้ะแกะ
ต่อเนี่ยเร็ว
ไปต่อไปต่อไม่รอให้
มือข้างเช็ดหมุนเลยค่ะแม่เหมือนเราเขียนเลขหนึ่งไทยนะคะ
ใช่เขียนนี้นะเขียนนี้นี่นี่นี่
เขียนวงกลมนะคะเขียน จับสะดือยกมือข้างหนึ่งลงเข้าไปเขียนเอาด้านที่ยังไม่ได้ใช้ลงไปค่ะ
อืม
แล้วนิ่งผิดปกติเนี่ย
ปูด
เสร็จแล้วก็มาเช็ดจุ๋
วิธีนะหนู
เป็นยังไง
อันนี้ใช้มือลูบปลายหน่อยนึง
กลัว โอเค
ลูบปลายขึ้นมาแล้วก็เช็ดเบาๆ
พอไหมคะ ประมาณนี้ เย้สำเร็จแล้ว
ทุลักทุเลไหม
เสร็จแล้วค่ะโอ้มามีทำสำเร็จแล้วไปรายการเกมปลดหนี้ได้ ไป
โอเคต้องตั้งแต่แรกอะ ดูนะทำอย่างนี้กดไปนี้
อือฮึ อือฮึ
นี้นะ นี้ เรากดอย่างนี้ไว้ ทำอย่างนี้
ไปคุณพ่อเก่งจัง
ทุกสเต็ปถูกต้องหมดเลย
โอ้คุณพ่อ พ่อเก่งมากอ่ะ
พี่ไปเปลี่ยนเกงให้ก่อนนะ
ทำไมพ่อเก่งจัง กลับบ้านแล้วนะคะ คนเก่ง เป็นไงฝีมือการอาบน้ำของมามีให้กี่คะแนน ให้กี่คะแนน
ไม่อยากพูดเลยเขาบอก
ทำหน้าเซ็งเลย
ไม่อยากพูดเลยผมไม่อยากมองหน้าเลย
มามีอาบน้ำเก่งไหมลูก มามีอาบน้ำใช้ได้ไหม
ไม่ไปมองหน้าเลยดูไม่มองเลยอ่ะ
มามีอาบน้ำไม่เก่งเหรอ อ๋อ พอใช้ได้ ตอนนี้นะคะเรม่าก็พร้อมกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะไปรับ เรม่าที่เนอร์เซอรี่นะคะ แล้วก็ กลับบ้านพร้อมกัน เย่ มารับเรม่าแล้วเรม่า หล่อเลยไหม โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ย
กลับไปดีกว่า
กลับบ้านกัน
มาเช้ากันนะคะกลับบ้านแล้วนะ
ครับ
เย
คุณแม่เลขอะไรคะ
้ อะไรนะคะ
เลข
30348 ค่ะ
ค่ะโอเค
ถูกไหมคะ
ถูกต้อง
โอเค ไม่ผิดตัวนะ
อืม
เรม่า โอ้ยแก้มยุ้ยเลยกินนมเก่ง เขาอ้วนขึ้นเลยอ่ะแนทรู้สึกเลย
ใช่ค่ะวันนี้น้ำหนักขึ้น62กรัมนะคะ
อืม
เก่งมากลูกแม่กินนมเก่งมาก
นี่
ใช่ แก้มยุ้ยเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยยิ้มยิ้มยิ้ม
ชิวะคิว
น้ำหนักขึ้นเลยเหรอครับ อายุตอนนี้3-4 วันหรือเปล่าเอ๊ะ
3 วันค่ะใช่
3 วัน 17เป็นวันแรกเหรอ
17 ใช่ วันที่ 16เขานับ0วัน
17 อ๋อ16 0 วัน
เดือนน่าจะแน่นเพราะว่ากินเก่ง
น่ารักมากเลยอ่ะ
อ่า
เดือนเดียวแน่เลยเพราะว่ากินเก่งใช่ปะ
ใช่
หนูก็ว่ากันแหละ
นี้ซื้อ
นี่นี่นี่
นี่
ไป
นั่งรถเข็นเรียบร้อย ไปฮะ
ไปพี่ไปช่วย
อ่ะพี่เข็นหน่อยมาเข็น
อืม
เก่งมากเลยคุณพ่อ คุณพ่อเลยมา